ตั้งแต่ข้อมูลตลาดโลกไปจนถึงข้อมูลเศรษฐกิจท้องถิ่น เรามีข่าวสารทางการเงินที่คุณต้องการ ส่งตรงถึงมือคุณโดย Trive
สวัสดีตอนเช้าค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน และขอต้อนรับเข้าสู่แนวโน้มตลาดประจำวันในวันนี้ คุณอมรรัตน์จากห้องซื้อขาย จะมาบอกเราเพิ่มเติมเกี่ยวกับการพัฒนาการล่าสุด คุณอมรรัตน์
หุ้นพุ่งขึ้นและค่าเงินดอลลาร์ปรับลดลงหลังจากที่เพิ่มขึ้นเมื่อเร็วๆนี้เนื่องจากตลาดในเอเชียตอบสนองต่อข้อมูลการจ้างงานของสหรัฐที่ดีเกินคาดก่อนการเจรจาในลอนดอนเพื่อแก้ไขความขัดแย้งทางการค้าระหว่างสหรัฐและจีน ราคาทองคำคงที่เนื่องจากนักลงทุนไม่เข้าเดิมพันโดยมีความคาดหวังที่เพิ่มขึ้นก่อนการเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐและจีนในช่วงบ่ายวันนี้ซึ่งอาจช่วยคลี่คลายความตึงเครียดระหว่างสองประเทศได้หุ้นอินเดียเปิดตลาดสูงขึ้นในช่วงสัปดาห์โดยได้รับแรงหนุนจากข้อมูลการจ้างงานของสหรัฐที่ดีเกินคาดและสัญญาณความคืบหน้าการเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐและอินเดียรวมถึงมาตรการนโยบายการเงินที่รัดกุมของธนาคารกลาง ราคาหยวนดอลลาร์ส่วนใหญ่ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงในรอบการซื้อขายล่าสุด ตัวชี้วัดโมเมนตัมที่รวมพฤติกรรมระยะสั้นกลางยาวหรือ UO บ่งชี้โอกาสที่ขายค่ะ ในรอบการซื้อขายล่าสุดเห็นได้ว่าหุ้นทุนของบริษัทอาลีบาบาลดลง 0.4% ROC กำลังส่งสัญญาณซื้อค่ะ หุ้นดอลลาร์วอน2รายการลดลงเล็กน้อยในรอบการซื้อขายล่าสุดโดยค่าลดลง 0.1% ROC บ่งชี้โอกาสที่ซื้อค่ะ หุ้นออสซี่ดอลลาร์2รายการเพิ่มขึ้นเล็กน้อยผลักให้ในรอบการซื้อขายล่าสุดมีการเพิ่มค่า 0.2% MACD บ่งชี้โอกาสที่ซื้อค่ะ ถัดจากนี้เราคาดว่าจะเห็นตัวเลขภาคการผลิตของบริการหรืออัตราเงินเฟ้อ แต่ทั้งหมดอาจเชื่อมโยงและเปลี่ยนมุมมองตลาดแบบกระทันหัน หลังจากข้อมูลออกอย่าลืมว่ายังมีตัวเลขอื่นๆอาจตามมาในวันถึง2วันข้างหน้า การตัดสินใจเร็วเกินไปอาจเสี่ยงหลงทิศ
เราหวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าท่านผู้ชมจะเพลิดเพลินไปกับแนวโน้มตลาดในวันนี้ ในนามของพวกเราทุกคนที่นี้ขออวยพรให้ท่านผู้ชมมีวันที่ดี มีกำไร และอย่าลืมเข้ามาสู่ระบบของเราในเช้าวันพรุ่งนี้ เพื่อรับข่าวสารและเหตุการณ์ล่าสุดจากการตลาดการเงินค่ะ